ดิฉันวีณา Image Coach เป็น Certified Image และ Etiquette Coach ที่ได้ดีกรีมากมายจากฝั่งอังกฤษอเมริกา และก็สิงคโปร์ ดิฉันมีผลงานเขียนหนังสือสองเล่ม คือแต่งให้รวยสวยให้เป็น แล้วก็หล่อให้เป็น Men Styling มีผลงานทางรายการทีวีมากมายหลายรายการ เคยเป็นหนึ่งในแฟชั่นกูรูของนิตยสารชั้นนำของเมืองไทย แล้วก็มีหลักสูตรมากมายทั้ง in-house public แล้วก็เป็นคนเดียวในเมืองไทยที่สอนช้อปปิ้ง ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเกิดมาด้วยความยอดเยี่ยม แต่เราบางครั้งหลงลืมความยอดเยี่ยมนั้น ในเรื่องของการแต่งตัวไม่ได้หมายเรื่องไม่ได้หมายถึงทำยังไงให้สิ้นเปลืองทำให้เราเข้าถึงตัวเอง ถ้าคุณพยายามทำตัวธรรมดาธรรมดา คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่าคุณเองนั้นสุดยอดได้มากขนาดไหนจนกว่าจะพบกันค่ะ